วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ขอนำเสนอการปฏิบัติงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการดังนี้ นายพงศักดิ์วงศ์ป้อม ประธานกรรมการบริหารองค์การ นายประวิตรสุลาลัย รองประธานกรรมการ นายสมจิตศรีล่า รองประธานกรรมการ นายฤทธิพรแก้ววิเชียร รองประธานกรรมการ นายศักดิ์สิทธิ์อุต้น หัวหน้างานกิจกรรม กรรมการและเลขานุการ นางสาวพนมนศรีพาหาด ครูที่ปรึกษาองค์การ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ นายสุธีสวรก ครูที่ปรึกษาองค์การ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ และคณะกรรมการครูที่ปรึกษาชมรม สิบ ชมรมวิชาชีพ ในการดำเนินกิจกรรมและกิจการขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้จัดกิจกรรมสอดคล้องกับแผนคนดีและคนเก่งดังนี้ โครงการพัฒนาคนดีและคนเก่ง มี สามสิบ แผนงานโครงการ เป้าหมายที่หนึ่ง ว่าด้วยกิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา ห้า แผนได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม โครงการพัฒนาบุคลิกภาพก้าวสู่อาชีพในฝัน โครงการจราจรปลอดภัยใส่ใจความเป็นระเบียบ โครงการเสริมสร้างประชาธิปไตย เลือกตั้งคณะกรรมการองค์การนักวิชาชีพ หนึ่งจุดสอง แผนส่งเสริมสุขภาพ กีฬาและนันทนาการ โครงการประกวด Folk Song To Be Number One โครงการฟุตซอลสายสัมพันธ์พี่และน้อง ภายในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง โครงการแข่งขันกีฬาสี หนึ่งจุดสาม แผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โครงการไหว้ครู ไหว้ครูช่าง หนึ่งจุดสี่ แผนส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรม โครงการสืบสานวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทย ประกวดการร้อยมาลัยดอกไม้สด โครงการทัศนศึกษาดูงานทั่วไป และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น โครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หน หนึ่งจุดห้า แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม โครงการปรับปรุงห้องเรียน โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เป้าหมายที่สอง ว่าด้วยกิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่งและมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา ห้า แผนได้แก่ สองจุดหนึ่ง แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพช่างกลโรงงาน โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพช่างยนต์ โครงการใช้งาน Google App for Education สองจุดสอง แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ โครงการแข่งขันทักษะการร้อยมาลัยมาลัยกร โครงการ To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ สองจุดสาม แผนพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ โครงการอาชีพในฝันของนักบัญชี โครงการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้า สองจุดสี่ แผนพัฒนาความรู้ความสามารถทางวิชาการ โครงการวันสุนทรภู่รำลึก และวันภาษาไทยแห่งชาติ โครงการส่งเสริมรักการอ่าน โครงการประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย สองจุดห้า แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล โครงการภาษาอังกฤษวันละคำ โครงการคำศัพท์ภาษาอังกฤษยานยนต์อีซูซุ โครงการอาสาพัฒนาอาชีพตามแนวพระราชดำริ ต้านภัยโควิด สิบเก้า ด้านบริบทสภาพทั่วไป และสำนักงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน มีห้องสำนักงาน สวยงาม เป็นจุดศูนย์กลางให้บริการแก่สมาชิก มีสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมไปถึงแบบแผนปฏิบัติงาน และโครงการขององค์การ แผนภูมิคณะกรรมการบริหารองค์การ แผนภูมิตารางสถิติ แผนภูมิตารางปฏิทิน ปฏิบัติกิจกรรม มีความสะอาดเป็นสัดส่วน โต๊ะทำงานอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานอย่างครบถ้วน รางวัลระดับจังหวัด นายศักดิ์นรินทร์อินทนู นายกอวทวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมทางวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวพลมนศรีพาหาด ครูที่ปรึกษาอวทวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมทางวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง รางวัล Honor Award ระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่ เจ็ด สิ่งประดิษฐ์ด้านการแพทย์ หรือบรรเทาสาธารณภัย รถไฟฟ้าสามล้อเพื่อคนพิการ สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายธนาวิทย์บุญนที รางวัลชมเชยระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต ถาดวางเครื่องมืออเนกประสงค์ วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่ห้า สิ่งประดิษฐ์ด้านหัตถศิลป์ ซาตินโรส ดอกกุหลาบจากผ้าตวน วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่สาม สิ่งประดิษฐ์เพื่อการอนุรักษ์พลังงาน จักรยานปั่นไฟฟ้าเพื่อสุขภาพ วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญเงิน ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต ตู้อบแห้งระบบไฮบริด สำหรับครัวเรือน วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่ห้า สิ่งประดิษฐ์ด้านหัตถศิลป์ ศิลปะจากเมล็ดข้าว วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ครีมขัดอเนกประสงค์จากเปลือกผลไม้ รางวัลระดับภาค นางสาวกนกวรรณชาติวงศ์ การประกวดดนตรีพื้นบ้าน ประเภทเดี่ยวโปงลาง งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มอบโล่เกียรติคุณ เพื่อแสดงว่าวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การประเมินลูกเสือเนตรนารีวิสามัญในสถานศึกษา สถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับภาค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายวรากรพรหมโสภา ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญทองแดง ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต รถตัดหญ้าบังคับวิทยุ นายศักดิ์นรินทร์อินทนู ได้เข้าร่วมงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ระดับภาค ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวแพรวพันธ์พลเยี่ยม ได้รับรางวัลชมเชย ประเภทที่หก สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์ และสมองกลฝังตัว ระบบบันทึกข้อมูลเครื่องมือคอมพิวเตอร์ สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง นางสาวรุ่งทิวาอุตตมะ ได้รับรางวัลชมเชย ประเภทที่ หก สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์และสมองกลฝังตัว ระบบบันทึกข้อมูล เครื่องคอมพิวเตอร์ รางวัลระดับชาติ กระทรวงศึกษาธิการมอบเกียรติบัตรให้กับวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารการจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มอบเกียรติบัตรให้นายพงศักดิ์วงป้อม เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทผู้บริหาร สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มอบเกียรติบัตรให้นายสุดชายบุตรแสนลี เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทผู้บริหาร สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มอบเกียรติบัตรให้นายจิรพัฒน์จิรภาคภัคพร เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทครูผู้สอน วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน เข้าร่วมการแข่งขันฮอนด้าประหยัดเชื้อเพลิงปีที่ ยี่สิบสอง ระดับประเทศ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล จังหวัดบุรีรัมย์ ประเภทรถตลาด นายจิรายุทธโสภา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งชาย งานประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน ระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงศึกษาธิการ มอบโล่เกียรติคุณ ให้นางสาวประภาดาผันผ่อน ได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเข้าร่วมกับกิจกรรมภายนอก คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ มอบโล่เกียรติคุณให้กับวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน เป็นองค์กรคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวกนกวรรณชาติวงศ์ ได้ผ่านการฝึกอบรมโครงการบวร ร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม เยาวชนประชาธิปไตย รุ่นที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอธิชาติพรหมโกศ ได้เข้าร่วมโครงการปลูกฝังจิตสำนึก รักสามัคคี และส่งเสริมความปรองดองความสมานฉันท์ จากจังหวัดอุดรธานี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานี มอบเกียรติบัตรให้กับวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้ให้การสนับสนุน การดำเนินงาน การจัดฝึกอบรมโครงการบวร ร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม วุฒิสภามอบเกียรติบัตรให้นายพงศักดิ์วงป้อม คณะกรรมการดำเนินโครงการ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะประชาชน ณ วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ปัญญาเลิศ เชิดชูคุณธรรม เป็นผู้นำอาชีพ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน เราจะมุ่งพัฒนาสร้างคนดี สร้างคนเก่ง สู่สังคมประเทศชาติต่อไป
เป็นผู้นำวิชาชีพยึดมั่น Prachaya ทักษะเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมล้ำเลิศวิชา ใช้เวลาให้เกิดคุณคือหัวใจ